สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับ วันนี้ผมมี เรียกว่าผีก็ได้เลยนะครับ ผี ยู เอส เอ นะครับ ผีอเมริกา นะครับ สนิมนิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ สนิมนิดหน่อยครับ
<laughs> ฝั่งนู้นแล้วคะ
ครับ ไม่ ไม่ใช่สนิมนิดหน่อย อ่า เราเหลือเหล็กอีกนิดหน่อย
โอ้ <laughs> เอ็นดู ไม่มีพื้นที่สีดำเลย
นะครับ เดี๋ยวต้องปรับสภาพผิวใหม่ นะครับ บานพับ บานพับไม่สนิท นะครับ บานพับมันห่างอยู่แบบไม่สนิท
ซึ่งปกติมันต้องแนบเลยใช่ไหม
ต้องสนิท นะครับ ต้องถอด นะครับ ยังถอดได้อยู่ เปิดโม่ได้อยู่ นะครับ เดี๋ยว มาแกะดูลุ้นกันข้างใน นะครับ ก็ภาวนาให้น็อตทุกตัว ถอดออกได้ นะครับ ตัวแรกถอดได้ มาดูใต้ด้ามกันฮะ แม่เจ้า เป็นกรุเป็นขระเป็น ยุค ดวงจันทร์นะครับ ยุคบุกบุกเบิก เราต้อง ไปฉีดป้องกัน ฉีดวัคซีน อ่า น็อตตัวแรกออกได้นะครับ ค่อยโล่ง ตัวที่สองมาลุ้นกันออกได้ครับ ตัวที่สาม ออกได้ แบบนี้ค่อยโล่งใจ นะครับ ตัวนี้ต้องมาปรับสภาพผิวทำความสะอาดผิวกันใหม่ ไม่มีพื้นที่ให้ ให้เหล็กได้ขึ้น นะครับ เนื่องจากว่าสนิม ถือครองหมดแล้วนะฮะ หมุนได้อยู่ อันนี้เดี๋ยวต้องส่งคลิปให้เจ้าตัวดูเป็นการส่วนตัวด้วยนะฮะ อัลลัมมะ นะครับ ไอเราก็รีบไป ไม่ได้
เออเดี๋ยวก็งงว่าทำไมปกติต้อง
ไม่ได้เปิดแผ่นเพลท
ถอดเพจก่อน
แห้งๆไม่เยิ้มนะครับ เครื่องไม่เยิ้ม ถ้าเป็นรถ แห้ง แห้งจน ไอ้ยา โชคดีครับว่าน็อตยังเอาออกได้อยู่ ถ้าเป็นรถเนี่ย ซื้อต่อมือสองนี่ก็ชอบเลยนะฮะ เพราะว่า เครื่องแห้งๆไม่เยิ้ม อืม บ้านผมเรียกว่าจาพุทโธ เหมือนเดิมครับ อย่าไปบูลลี่นะครับ เนื่องจากว่าเจ้า เจ้าของก็ไม่ได้ ถนัดในเรื่องของการถอดดูแลรักษานะครับ อย่าไปบูลลี่กัน นี่เอาไม่ออก ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนอีก
อันนี้คือผิดขั้นตอนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ มันถอดแบบผิดขั้นตอน แต่ก็สามารถเอาออกได้ถ้าเรารู้ระบบ มัน ติดกับ อะไรเอ่ย ซึ่งปกติมันยกขึ้นได้แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเริ่มผิดปกติแล้ว ปกติเนี่ยมันต้องมันยกได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวหา วิธีก่อนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตยังไง เดี๋ยวเราค่อยมา
ค่ะเบื้องต้นก็คือเอ่อรูปลักษณ์ภายนอกก็จะอยู่ประมาณนี้
ครับ เจ้าเงาะ เจ้าเงาะ ยังไม่ถอดรูป
เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เอ่อจะมี อี พี สอง นะคะ
หรือว่าเคลือบแลกเกอร์ทับเลย
<laughs> เราจะมาอัปเดตกันค่ะ
ลายมันจะได้สวยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูนะครับ
ครับ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ